ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโครด่วนอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่สอง เราลื้อแปลลื้อจันทัน เสร็จไปข้างหนึ่งแล้ว เหลืออีกข้างหนึ่ง ฝั่งนู้นน่าจะนานหน่อย แล้วก็เหลืออาซี น่าจะวันนี้ทั้งวันเนี่ยถ้าไม่เสร็จก็ เราพรุ่งนี้ใช้รถเลย เสี่ยบอมได้ขับรถแยกนี่แยกเอาแยกเอาเลยนะ ดูสิ นี่ ขับรถแยกขอบหน้าต่าง นี่ ช่างมาจากสหรัฐอเมริกา เราจะ สกัดเอานะเหล็ก นี่ ช่างนี่ ดูหน้าตานี่ไว้หนวดเคราอย่างนี้นี่มาจากโซนอาหรับก็คืออยู่ น่าจะมาจากแถวซาอุบ่นี่ดูไป พรุ่งนี้เราจะเอารถ แมคโครมาตัก แล้วก็เอารถแยกมาแยก เข้าเลยสองคันเลยพรุ่งนี้ ฝั่งโน้นจานเรา ทุกวันนี้ เริ่มกลัวความสูงแล้ว ป๊ายันนี่ก็กลัวนะความสูง สายขวาเลย นี่เป็นงานเมานะ เดี๋ยวป๊ายันจะพาไปถอดประตูห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย น่าจะเอาไม่ได้แล้ว ในส่วน โบกปูน ทุกเลย กลับไปก็ แตก แน่นอน ตามมาดูแต่ละห้องแล้วเดี๋ยวดูห้องที่สอง ว่า ดูห้องน้ำใช้ได้ไหม ตามดูเชิงแล้วน่าจะไม่ได้ เละหมด ปูนมันบาง จะไม่ได้ พามาดูห้องที่สาม มีสามห้องนะ หัว เหมือนเดิม ใช้ไม่ได้ผุหมด เสียบอลยัดเรียบร้อยแล้ว เราใช้สกัดสกัดเอาเลย ช่วงที่มันติด ตัวนี้ก็ต้อง ไว้ใช้รถไป เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ
Siap ini ada เกี่ยวตัวเลย
ช่างมาจากอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ย่อยๆนะ ใช้วิชาแมวตัวเบาเลย เราไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนสมัยก่อนเนี่ย เฟี้ยวฟ้าวเหมือนสมัยก่อนไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ